เขาสี่ดารุณีในช่วงฤดูใบไม้ผลิน่าเที่ยวยังไงตามมาดูเลย นี่คือเทือกเขาที่ไวรัลที่สุดในเวลานี้ไถฟีดไปทางไหนก็เจอแต่คนไปภูเขาสี่ดารุณีประเทศจีน นอกจากฤดูหนาวที่สวยราวเทพนิยายแล้ว รู้ไหมคะว่าฤดูใบไม้ผลิที่นี่ก็สวยสดชื่นน่าเที่ยวไม่แพ้กันถ่ายรูปมุมไหนก็สวย ดูสดชื่นไปหมดเพราะวิวสวยราวกับอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลย ช่วงนี้บนเขาจะเต็มไปด้วยสีสันสดใสจากดอกไม้ที่บานสะพรั่งและต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวขจีไปทั่ว ส่วนฉากหลังเป็นยอดเขาสูงสี่ลูกที่ปกคลุมไปด้วยหิมะแบบนี้ หากโชคดีเราจะได้เห็นทะเลหมอกในตอนเช้าๆด้วยค่ะ ราวกับอยู่ในแดนเทพนิยายเลยฤดูใบไม้ผลิของที่นี่จะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม ส่วนอากาศก็ยังคงเย็น อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ-5 ถึง 16 องศาเท่านั้น เที่ยวได้สบายๆ สูดอากาศบริสุทธิ์สดชื่นได้เต็มปอด แน่นอนว่าใครอยากสัมผัสความสดชื่นของเทือกเขาสุดอลังการแบบนี้ต้องไม่พลาดที่นี่เลย ไปเที่ยวภูเขาสี่ดรุณีในช่วงฤดูใบไม้ผลิแบบนี้ ไปกับยักษ์ทัวร์นะคะ สนุกทุกการเดินทาง มั่นใจไปกับยักษ์ทัวร์